สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลอง แยกพิกเมนต์จากใบพืชโดยวิธีใช้โครมาโทกราฟีแบบกระดาษ อุปกรณ์มีดังนี้ โกร่ง กระดาษโครมาโทกราฟี บีเกอร์ ถังโครมาโทกราฟี อะซิโตน หลอดแคปิลลารี วัสดุมีดังนี้ ใบตำลึง ต้นใบทอง ต้นบานไม่รู้โรยฝรั่ง
วิธีทำการทดลองโครมาโทกราฟี ขั้นตอนที่หนึ่ง นำใบไม้ที่เราจะทำการทดลองมาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปบดในโกร่งบด ขั้นตอนที่สอง ให้บดใบไม้ทั้งสามสีจนกว่าจะละเอียดหรือมีน้ำออกมา โดยทำวิธีเดียวกันทั้งหมดสามใบ ขั้นตอนที่สาม เมื่อบดเสร็จแล้ว แต่ใบพืชสีใดที่ให้สีน้อย ให้นำไปเติมสารเอทานอล เนื่องจากเอทานอลสามารถระเหยได้ดีกว่าน้ำ และเคลื่อนที่ผ่านกระดาษหรือวัสดุที่ใช้แยกสารได้ง่ายกว่าน้ำ สี่ ใช้หลอดคาพิลลารีดูดน้ำจากใบไม้ที่เราได้เตรียม ใส่ลงในกระดาษโครมาโทกราฟีที่เราเตรียมไว้
เมื่อสีที่เรานำไปหยดบนกระดาษแห้งแล้ว เราจะนำมาหนีบลงในถังโครมาโทกราฟีที่ใส่สารอะซิโตนเตรียมไว้ และปิดให้สนิท สังเกตปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสรุปโครมาโตกราฟีจากการทดลองโครมาโตกราฟีแบบกระดาษ โดยการหยดสารลงไปทั้งสามชนิดบนกระดาษกรองสามแผ่น และเว้นระยะห่างที่เท่าๆกัน โดยการจุ่มกระดาษลงไปในขวดแก้ว จะสังเกตได้ว่าสารทั้งสามชนิด จะเห็นสารสีเขียวเนี่ยลอยขึ้นไปสูงเรื่อยๆ ในขณะที่สารอีกสองชนิดไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้น รวมถึงกระดาษอีกสองแผ่นที่เหลือ สารทั้งสามไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆเลย สามารถสรุปผลการทดลองและสาเหตุได้ดังนี้ค่ะ จากสารสีทั้งสามชนิดมีความเข้มของสีที่แตกต่างกัน แต่ใช้กระดาษในการทดลองชนิดเดียวกัน กระดาษที่ใช้คือกระดาษกรอง ซึ่งกระดาษกรองเป็นเฟสที่อยู่นิ่งที่สุด และสามารถแยกสีของสารได้ชัดเจนที่สุดค่ะ ตัวทำละลายคืออะซิโตน ซึ่งเป็นสารที่ระเหยง่ายไม่มีสี เป็นตัวทำละลายช่วยให้สารระเหยขึ้นได้ง่าย เมื่อเปรียบเทียบกับสารที่ถูกละลายทั้งสามชนิดแล้ว สีที่ลอยขึ้นชัดเจนที่สุดจากการทดลองสารทั้งสามชนิดและทั้งสามใบกระดาษคือ สารของใบตำลึง จะสังเกตได้ว่าใบตำลึงมีรงควัตถุสีเขียวคลอโรฟิลล์แต่เมื่อทำการทดลองและสกัดแยกสีแล้ว จะเห็นสีเหลืองปนอยู่ข้างล่าง เป็นเพราะใบตำลึงเนี่ยมีคลอโรฟิลล์ เอ คลอโรฟิลล์ บี และแคโรทีนอยด์ค่ะ ส่วนสารอีกสองชนิดที่เกิดจากต้นใบทองที่มีรงควัตถุสีเหลืองแคโรทีนอยด์และใบของบานไม่ดูโรยฝรั่งที่มีรงควัตถุสีม่วงแอนโทไซยานิน พบว่าสารสองสีนี้ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้น ไม่สามารถแยกสกัดสีได้ เกิดจากสารมีความเข้มข้นเจือจาง และบดสารได้ไม่ละเอียด การใส่สารเอทานอลเพื่อสกัดให้สีเข้มขึ้น ให้ง่ายต่อการทดลอง จึงทำให้สารมีความเข้มข้นเจือจางเพิ่มขึ้น ส่วนสารของใบตำลึงสีเขียว บางส่วนที่สกัดแล้วไม่สามารถแยกสีได้ เกิดจากสารที่มีความเข้มข้นมาก และดูดซับกระดาษได้ดี เมื่อถูกทิ้งไว้นานจนเกินไป ทำให้สีติดกระดาษ ไม่สามารถแยกระเหยเคลื่อนที่ ขึ้นไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ